ทุกคนเห็นไส้กรอกแท่งใหญ่ๆขาวๆอันนี้ไหมครับ ซึ่งรู้ไหมว่าไส้กรอกตัวเนี้ยเขามีธรรมเนียมการกินแบบดั้งเดิมอยู่ที่หลายคนอาจจะมองว่าแปลกๆนิดนึง เพราะเขากินโดยการดูดเอา อันนี้นะครับคือไส้กรอกเยอรมันที่มีชื่อว่า Weisswurst ซึ่งมีต้นกำเนิดในแถบบาวาเรียประเทศเยอรมนีถูกคิดค้นขึ้นมาที่มิวนิกตั้งแต่ปี 1857 ซึ่งว่ากันว่าจริงๆแล้วอ่ะมันบังเอิญเกิดขึ้นมา ตอนที่พ่อค้าไส้กรอกคนหนึ่งไม่มีไส้แกะจึงต้องเอาไส้หมูมาใช้แทน และการใช้ไส้หมูนี้นะครับทำให้เนื้อสัมผัสออกมานุ่มกว่าแบบเดิม ซึ่งดั้งเดิมแล้วตัวเนื้อข้างในเขาจะใช้เนื้อลูกวัวผสมกับเนื้อหมู บวกกับใส่พาสลีย์มะนาว mace cardamom เข้าไปนิดหน่อยต้มในน้ำร้อนแต่ไม่ต้องเดือด แล้วก็ใส่หม้อเสิร์ฟลอยน้ำอุ่นๆเอาไว้ ซึ่งที่นั่นเขามักจะกินกันก่อนเที่ยง เนื่องจากว่าเขาไม่เคยใส่สารกันบูดนิยมทานคู่กับ sweet mustard กับขนมปัง Brezel แล้วก็เบียร์ โดยวิธีกินนะครับเขาจะเรียกวิธีนี้ว่า zuzeln ที่เราอ่ะจะเอาไส้กรอกมาจุ่มในมัสตาร์ดแล้วก็ดูดเนื้อมันออกมา เหลือแค่เปลือกเอาไว้ และเขาก็จะทำแบบนี้กันทั่วโรงเบียร์เลย ไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรอ่ะนี่ผมมากินให้ดูเหมือนกัน อันนี้เป็นที่โรงงานผมผลิตเองเลย แต่ว่าใช้เป็นเนื้อหมูล้วนจุ่มๆแล้วก็ดูดเลยอร่อยมากไหนใครอยากลองบ้างไหมครับลองไปกดตะกร้าดูได้นะโรงงานไส้กรอกของผมผลิตเองเลย